สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นนะคะ คลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ ท่านที่ชอบการดูดวงสายมู pick a card random ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยต่างประเทศ ทั้งทวีปเอเชีย ทวีปยุโรปนะคะ ที่ดู random ที่ผ่านมาของอาจารย์ไปแล้ว แล้วก็เพิ่งเข้ามานะคะ ไว้ๆจากใจจริงนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอให้จนจบค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาทำ random เกี่ยวกับความรักเช่นเคยนะคะ หัวข้อที่จะทำในวันนี้ก็คือ ความรักของคุณและเขา เป็นหัวข้อสั้นๆเลย ความรักของคุณและเขานะคะ ของคุณและเขากับของคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน ดู random ดูไพ่เล่าเรื่อง ไปพร้อมกันนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิด เจ็ด วันและ สิบสอง ราศี เน้นย้ำนะคะ วันนี้เราจะไปเรื่อยๆนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิด เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม บอกทุกๆคลิปวิดีโอนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ มาเริ่มกันเลยค่ะ นะคะ นะคะ ขอพลังงานจักรวาล ออร่าแสงสีเสียงครูบาอาจารย์นะคะ ให้อาจารย์เปิดไพ่ยิปซีสำรับนี้ไปในทางที่ถูกต้องแม่นยำนะคะ มาดูกัน ความรักของคุณและเขาอะในตอนนี้ จับไพ่ก่อนนะ โอเค นะคะ เขา เขา เขาคือคนที่เท่จังเลยอะนะ Page of Cup นะคะ คนนี้เป็นคนที่เท่มาก สวยและหล่อมาก บอกเลยนะ เขาคนนั้นของคุณเนี่ย คนคือใครอะคนนี้แน่นอนต้องไม่อยู่กับที่ ยืนเท้าสะเอว ถือถ้วยยื่นความรักให้ มีน้ำอยู่ด้านหลัง พื้นดิน มองไปข้างหน้า คือเอาง่ายๆเขาโฟกัสแต่คุณอะโฟกัส เขามีเป้าหมายนะ คนนี้นะ เขามีเป้าหมาย เขาโฟกัส ในทางเรื่องความรัก งานและครอบครัว พื้นดินที่เขาเหยียบเนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกับคุณ คุณอยู่ฝั่งน้ำ เขาอยู่ฝั่งดิน เขาเป็นคนที่ใจหนักแน่นนะ ใจหนักแน่นมาก เท้าสะเอว แปลว่าเขาไม่กลัวใครเลย ใส่หมวกด้วยเท่ด้วย เห็นไหม อาจจะอยู่ในสถานที่ที่หนาวนิดนึง โซนหนาวๆนิดนึง มีท้องฟ้า มีบรรยากาศที่มันค่อนข้างดีอ่ะ หยิบยื่นความรัก Page of Cups ก็คือการหยิบยื่นความรัก ใส่เสื้อสีเนี่ย มันเป็นโทนแบบวินเทจด้วยนะ ชอบแต่งตัวแนวๆนิดนึง หรือเป็นคนที่ศิลปินอารมณ์ติดๆนิดนึงอ่ะ ไม่ต้องบอกค่ะ โลกส่วนตัวเยอะแน่นอนคนคนนี้นะ อ่า คนคนนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นความรักใหม่ของคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่กำลังจีบกัน หรืออยู่แดนไกลก็ได้นะคะ กำลังจีบๆต่อๆกันอยู่ ถ้าทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันก็อาจจะไม่ได้แผนกเดียวกัน แต่แอบมองเขาจังเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ย คือ คือทั้งคุณและเขาอะ น่ะ เห็นไหม เขาเป็นคนที่ใจหนักแน่นนะ ใส่รองเท้าคลุมเลย เป็นคนที่ไม่ได้ที่จะให้ใครเหมือนแบบรับรู้เรื่องราวเขาเหมือนกัน คนคนนี้นะ ยื่นถ้วยมาให้ถ้วย ถ้วยเนี่ยก็เหมือนความรัก ปลาก็เหมือนตัวคุณนะคะ ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่หนักแน่น เข้มแข็ง แข็งแกร่ง ไม่กลัวใครอะ เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยล่ะ คนคนนี้นะเก่ง ทำอะไรแล้วมีค่อนข้างมีเป้าหมายในตัวเองเนาะ เป็นคนที่มีโดดเด่นเสน่ห์หรือออร่าในตัวเอง ใจดีไหมใจดีนะ คนนี้นะ อ่ะ หนึ่งใบในตัวเขานะ หนึ่งใบนะ ในตัวเขานะ ตอนนี้นะ โอเคค่ะ นี่ไง เขาเป็นคนเหมือนแบบละเอียดอ่อนจังเลยอะ หนักแน่นก็จริงอะ อุ้ยทำไมมีถ้วยขึ้นอะ แสดงว่าคนคนนี้นะ ต้องเป็นคนที่อ่อนไหวหรือเซนซิทีฟทางด้านเรื่องความรักแน่ๆเลย อ่ะ เนี่ย มันเหมือนแบบ ดูนะ สองถ้วย ประกบหนึ่งถ้วย ยื่นความรัก เนี่ยกำลังจะถือ จะกำลังจะจับ เมื่อคุณตอบโจทย์ความรักหรือคุณให้เขาอ่ะ เขากำลังจะจับถ้วยใบนี้เห็นปะ เออ กำลังจะยื่นมือไปจับถ้วยใบนี้ แล้วคุณก็กำลังยิ้มให้เขาเนี่ย เขาก็กำลังยิ้ม เหมือนแบบตอนนี้เขามีความพร้อมมากๆเลยนะคะ ในการที่จะรักคุณหรือชอบคุณ เอาง่ายๆนะ หัวใจที่มันกำลังคลิกตรงกันนะคะ หัวใจที่มันคลิกตรงกัน แล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนแบบยิ้มง่าย โอ้ ยิ้มง่าย คุยเก่งอะ แต่งตัวดีอะ มันเหมือนแบบมีอะไรที่มัน spark หรือคลิกกันมากอะ คนคนนี้นะ ความรักของคุณและเขานะ หนักแน่นมันเป็นงูพันนะ มันงูเนี่ยมันก็สองตัวนี่ก็คือ เอาอันนี้อธิบายอย่างละเอียดเลยนะทุกคนนะ ความในใจหรือเขากับคุณนะ เออ เป็นความเสน่หาของคนสองคนที่มาเจอกัน ความหนักแน่น ความเสน่หา ความพร้อมที่จะหากัน ชอบอะไรที่มันเหมือนกันด้วยนะ ดูสิ ชอบอะไรที่มันเขียวๆขาวๆ ชอบอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ อะไรที่มันลำบากลำบาก <laughs> ธรรมชาติเหมือนกันนะ เอาสิ นะคะ เป็นคนที่คลิกตรงคุณน่ะ นะคะ เขานานๆทีจะมาหาคุณไหม หรือนานๆทีจะได้พบเจอกัน หรือคุยกันทางแพลตฟอร์มออนไลน์อยู่ตอนเนี้ย แต่เขาให้ความสำคัญคุณจังเลยอะ ให้ความสำคัญทางด้านความรักกับคุณจังเลยอะ โอ้ หยิบถ้วยให้ ยื่นถ้วยให้เห็นไหม อยากจะมอบของขวัญให้ อยากจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ประทับใจในตัวเขาอ่ะ นี่ไง นี่คือตัวเขานะ ไพ่นี่นะ มาดูกันอีกที อ๋อ อืม พูดไปก็จะหาว่าแบบว่า ปิดนิดนึง The World ก็คือ เอาง่ายๆนะ เขาคลั่งรักคุณมากตอนนี้ค่ะ เขาหลงไหลในตัวคุณ The World เห็นไพ่ใบนี้ไหม มันเป็นไพ่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเขาจะทำอะไรก็ตาม เพราะพลังงานของเขาเยอะ ความคิดความอ่านของเขาเยอะมากอะ The World ดินน้ำลมไฟ เขาทำงานอยู่ที่ ที่ ที่อีก ซีก ซีกโลกหนึ่งหรือเขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณอะ คนคนนี้นะ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ หรือเจอกันทางแพลตฟอร์มออนไลน์ สามีคุณภรรยาคุณไม่ได้อยู่กับคุณตอนนี้นะ ความคิดถึงของคุณมันค่อนข้างเยอะมาก เป็นห่วงเขาว่าเขาจะทำยังไง เขาอาจจะเป็นแบบโรคประจำตัวภูมิแพ้ ความดันไขมัน หรือโรควูบอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นนะ คุณเป็นห่วงเขา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิต ถ้าลองได้ทำแล้วทำจ๋าเลยจ้ะ เนี่ยคุณเป็นห่วงเขานะ เขาอะชอบแบบข้อความดีๆที่คุณส่งไปให้หรือข้อคิดดีๆที่คุณให้เขา เขาชอบมากนะบอกเลย เขาชอบ เขาโดนใจ เขาประทับใจในตัวคุณมาก หลายๆอย่างที่มันเป็นตอนเนี้ยเขาเหมือนแบบ มีแรงบันดาลใจได้เพราะคุณนะ คุณช่วยพยุงใจที่มันอ่อนแอที่มันเมื่อยล้าที่มันเหนื่อยของเขาขึ้นมานะ สามใบนี้คือตัวเขานะ อ่อนโยนนะ คนคนนี้อ่อนโยน แต่งตัวเก่งอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือน The World ก็คือ เนี่ย แล้วก็ชอบ อะไรที่มันเหมือนคุณ มันคลิก มันตรง มัน spark มันในความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ มันเหมือนแบบ มันละเอียดอ่อนจังเลยอะ คือมีความหวั่นไหวง่ายทั้งคุณและเขาเนาะ โอ้ Wheel of Fortune ก็ไพ่ใบที่สิบ ไพ่บ้านนะ ดินน้ำลมไฟอีกแล้ว ประกบในไม่เร็วไม่ช้านี่อาจจะได้ขอแต่งงานหรืออาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบ้านด้วยนะ คุณทั้งคุณและเขาอะนะ มันเหมือน มันเหมือนแบบตอนนี้นะ มันมีความพร้อมทางด้านเรื่องความรักของคุณและเขาแล้วเห็นไหม เนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง ชัดเจน ไม่ได้เท่าคุณหรอก แต่เขาก็มีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนในตัวเขาเหมือนกันที่ ที่น่าค้นหาน่ะ ไม่งั้นคุณก็จะไม่คิวหรือจะไม่ถูกใจเขาอย่างนี้นะ เขาเอาง่ายๆนะ เขาคนนี้เป็นคนที่แปลกกว่าคนอื่น แต่มีความมั่นคงในชีวิตของเขา ประทับใจหรือถูกใจจังเลยอ่ะ มันเหมือนแบบ ว้าว ทำงานเก่ง คุยเก่ง สนุกสนาน แล้วก็เขาเรียนรู้ธรรมชาติของคุณได้ง่ายด้วย เขารู้ใจคุณอะ มันเหมือนแบบชอบไม่ชอบอะไรอะ คุณกับเขาต่างกันสุดขั้วเลยนะ <laughs> คุณเหมือนคนแบบว่าไปเรื่อยๆเอื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนแบบสนุกสนานในฮาปาร์ตี้ แต่เขาจะต้องมีแพลตฟอร์ม passion หรือเป็นคนเครียดๆนิดหนึ่งอะ ตัวเขาเองนะ ว้าว Random นี่ดีจังเลย อธิบายละเอียดมากเลย <laughs> อาจารย์ เอ้า ก็มันเป็นความรักของคุณและเขาไง เราจะไปพูดประเด็นไหนล่ะ ตอนนี้นะ แต่มัน แต่ในกรณีคนที่เป็นครอบครัวน่ะ เอาจริงๆนะ ทุกครอบครัวแหละนะคะ ตอนนี้นะ หรือทุกคนแหละที่เข้ามาดูเนี่ย มันอาจจะมีปัญหากันบ้างแหละ ปัญหาทางอะไรอ่ะ มันก็เหมือนแบบปัญหาทางสภาวะอารมณ์ของคุณและเขา สามีคุณภรรยาคุณตอนนี้เป็นคนที่เหมือนหรือแฟนคุณน่ะ เป็นคนสองบุคลิกสองอารมณ์ บางทีคุณกับเขาอะ เอาจริงๆนะ มันรักกันก็จริงนะ แต่ชอบพูดอะไรที่มันประชดประชันกัน ประชันกันนิดนึงอะไรเงี้ย โดยเฉพาะการใช้อารมณ์ เก็บอารมณ์นิดนึงก็ไปได้แล้ว รักกัน เนี่ย รักกันมากนะ ทั้งคุณและเขาอะ เขาไม่ไปไหนจากคุณหรอกค่ะ ถ้าดูจากไพ่นี่ค่ะ The High Priestess เสน่ห์ของคุณเยอะจะตาย เยอะมากเธอ <laughs> เธอสามารถเนี่ยมีพลังงานที่ดึงดูดคนคนนี้ไว้ได้ เธอเก่งมากนะคะ ฮิวหรือพยุงใจเขาไว้อะ The High Priestess ก็เหมือนแบบคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ในตนเองอยู่แล้ว สองบุคลิกสองอารมณ์ มันก็เป็นเหมือนคุณและเขาเหมือนกัน อินดี้โลกส่วนตัวเยอะ อยากจะคุยก็คุย อยากไม่คุยก็ไม่คุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันหรือว่าอะไรก็ตาม คุณเป็นคนที่รู้ใจเขาที่สุด เขาเป็นคนที่รู้ใจคุณที่สุด แป๊บเดียวก่อน เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายงอนกัน มันก็อาจจะมีบ้างที่เขาแบบช่วงนี้อาจจะพูดตรงๆแรงๆกับคุณ อาจจะมีการเหนื่อยงานมากขึ้นหรือพบปะเจอคนใช้สมองความคิดเยอะแล้วบวกด้วยอารมณ์ของเขา ฟีลนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย กระโถนก็เป็นคุณไปสิจ๊ะ <laughs> จารย์ทำไมหนูต้องมาเป็นกระโถนเขาด้วยอะไรเงี้ย ไม่หรอกค่ะ แต่ดู Random นี่สภาวะอารมณ์เนาะเขาอาจจะตึงมีความตึงเครียดหลายๆเรื่องเหมือนกัน วิธีก็คือพูดกับเขาดีๆแค่นั้นเองค่ะ พยุงเขาไว้นะคะ มันเป็นเอาจริงๆนะ ความรักที่เขามีให้คุณน่ะ มันเป็นอะไรที่มันเหมือนแบบ เอาจริงๆตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์นะ The Emperor คนนี้ก็คือเป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนที่มีจิตวิญญาณทางด้านความรักความคิดค่อนข้างเยอะ พลังงาน ภาวะการเป็นผู้นำหรือสิ่งที่เขาเป็นตอนเนี้ย ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้นะ ให้กับคุณอะเขาเป็นไมโครเวฟของคุณจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะไมโครเวฟ โอ้ ประมาณนี้ค่ะ แต่เขาก็มีมุมที่น่าเบื่อสำหรับคุณเหมือนกัน อือหือ แต่คุณก็อยู่กับเขาได้เพราะความรักไงคะ The Emperor คือคนที่ทำอะไรแล้วต้องประสบผลความสำเร็จ ทำอะไรแล้วจริงจัง ทำอะไรแล้วก็เหมือนแบบเป็นคิงไง พระราชาไง เป็นพ่อไง ก็ต้องเหมือนแบบเป็นผู้นำคนใช่ไหม ฉะนั้นเขาเป็นผู้นำคุณได้ค่ะคนนี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่เป็นของคุณนะคะ คนที่ตกอยู่ในสถานะแบบนี้ยิ้มได้เลยค่ะ Emperor ก็คือความ หนักแน่น โอ้ทำงานเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ทำงานกับคนเยอะแยะนะ ต้องดูแลลูกน้องเยอะ หรือ อยู่กับเจ้านายที่ค่อนข้างที่จะหินเหมือนกัน ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจสมัยสภาวะอารมณ์ตอนนี้ของเขาถึงได้เหมือนแบบสองอารมณ์สองขั้ว เออ มันก็อาจจะมีบ้างละจ้า อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง ตามใจคุณนะคนนี้นะ เพราะเขารักคุณ มันตามใจคุณนะคนเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะตามใจ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย เขาให้เกียรติคุณอะนะ เขาให้เกียรติคุณ เขาเปย์นะ เขาเป็นสายเปย์ด้วยนะ ดีไม่ดีเนี่ยซื้อของให้แบบเซอร์ไพรส์เลยอะ เออ อยากได้อะไรก็ให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนคุณคุณก็เปย์เขาเหมือนกัน ซึ่งคุณก็เป็นความรักที่มันไม่ได้เอาเปรียบเขาเนาะ แล้วก็คุณอะจริงๆอะถึงคุณจะเป็นคนงี่เง่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> งี่เง่า ถึงจะเป็นคนงี่เง่าหรือเป็นคนเอาแต่ใจอะ แต่คุณก็เรียนรู้ว่า เฮ้ยจริงๆแล้วอะแฟนคุณหรือคนที่คุณกำลังคุยนะเขาแบบมีภาระ อะไรที่คือค่อนข้างที่ต้องรับผิดชอบเยอะ ฉะนั้นคุณก็จะเรียนรู้อะไรเงี้ย คุณก็หาอะไรทำของคุณไป เขาก็จะชอบ คือชอบตรงเนี้ย ชอบตรงเนี้ยของคุณด้วยแหละ ที่คุณเป็นคนเหมือนค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่อะ อืม ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่อะ เหมือนแบบ เอาจริงๆอะ คุณก็แอบเป็น เหมือนเดอะซันเหมือนกัน เป็นคนที่สดใสร่าเริง เป็นเหมือนเด็กเหมือนกัน มุมนึงอีกมุมหนึ่งที่เขาชอบนะ ที่เขารักในตัวคุณนะ คุณก็แอบเป็นเด็กเหมือนกัน แต่พอถึงมุมที่มันเป็นวิชาการอย่างเงี้ย ความประทับใจหรือหรือสิ่งที่เขาชอบมาตลอดก็คือ คุณเป็นคนที่มีเหตุผลค่อนข้างสูงมาก ถึงเวลาเล่นคุณเล่นไง ถึงเวลาคุณ คุณอ้อนคุณอ้อน ถึงเวลาเขาแบบพูดอะไรกับคุณคุณก็จะฟังเขา ไอ้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งประทับใจที่คู่รักทุกคู่ควรมี แล้วคนคนนั้นหรือสิ่งที่อยู่ในนั้นคือตัวคุณ อืม The Sun ก็คือคุณความออดอ้อนแสงสว่างในตัวคุณ ออร่าพลังงานในตัวคุณมันทำให้เขาจี๊ดใจตรงนี้ ความรักของคุณกับเขากำลังเริ่มพัฒนาก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ คู่สามีภรรยากันที่ทะเลาะกันไม่ได้เจอกันจะกลับมาเพราะลูกนะคะ ถ้ามีลูกชายนี่ว้าวปังมากเลย หรือลูกสาวเนี่ยเขาจะหลงไหลมาก เอาลูกเข้าล่อนะคะ <laughs> ก็มีบ้างเนาะ คู่ คู่ชีวิตบางคนก็อาจจะเผลอไผลไปมีคนโน้นคนนี้สเปะสปะเจ้าชู้บ้างเอ่ย แต่ในใจลึกๆจิตใต้สำนึกจริงๆอะค่ะ คือเขามีคุณ มีเกณฑ์ค่ะ มีเกณฑ์จะได้กลับมา เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ คนที่รักกันตอนนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าเขาหลงคุณมากแค่ไหน ก็จะไม่หลงได้ไงอะ The World The Sun ว้าว เสน่ห์ของคุณมันล้น ขออนุญาตปิดนิดนึง <laughs> เสน่ห์ของคุณมันล้นมากเลยอะ มันเหมือนแบบ มันพร้อมอะ มันพร้อม มันพร้อมที่จะเหมือนแบบ เดินไปข้างหน้าหรือทำยังไงให้ความรักมันดีอะนะ เออ คือเอาง่ายๆนะ เขาเป็นคนที่มองการไกลในทางด้านเรื่องความรักนะ แต่เขาอาจจะไม่ได้พูด อาจจะแบบเรื่องความรักเนี่ยเขาไม่ค่อยพูด เขาเป็นคนค่อนข้างปากแข็งเหมือนกัน ไม่พูดหรอก แต่แสดงออก เก๊กฟอร์มหล่อ เก๊กความสวยไปอย่างนั้นแหละ แสดงออก คือเอาง่ายๆอยากให้คุณแบบสนใจเขาอะ ทำทุกวิถีทางหรือเรียกร้องความสนใจอะ เออ หนูเธอก็จะอ้อนนะ มี มีออดอ้อนบ้าง แต่ก็จะไม่บอกรักอะไรตรงๆ ส่วนตัวคุณนี่ก็อ้อนสะบัดเลย ยั่วยวนเขาสะบัดเลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เออ นะคะ มองกันไกลค่ะ เอ่อ สองไม้เท้าก็คือคนคนนี้มองกันไกลนะ มองหาอนาคต คบใครคบจริงจังค่ะ อดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้ คบคนหลายๆคนก็ได้ หรือ ตอนนี้เขาอาจจะชัดเจนกับคุณยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในใจของเขาลึกๆ หรือสิ่งที่เขาจะมอบให้คุณด้วยความรักเนี่ย คือเขาเลือกคุณ คุณรอเขาได้ เขาก็รอคุณได้ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม ไม้เท้าคือความมั่นคงของเขาหนึ่งไม้เท้าแหละ อีกหนึ่งไม้เท้าก็คือกำลังมองหาอนาคต เขามองไปไกลไกล เขาไม่ได้มองอยู่แค่นี้นะ เขาไม่ได้มองแบบชีวิตเขาสเต็ปเดียวอะ คนคนนี้ฝาก ฝากอนาคต ฝากความหวังไว้กับเขาได้นะ อืม โชคดีจังเลยเนาะ Random นี้คนที่เข้ามาดูที่ชีวิตเป็นแบบนี้เนาะ ตกหลุมรักกันเอง ตกหลุมรักนะคะ บางคนก็กลับมาตกหลุมรักสามีตัวเอง บางคนก็กลับมาตกหลุมรักภรรยาตัวเอง เพราะความดี สิ่งที่คุณ สิ่งที่เขารักคุณมาตลอด สิ่งที่เขาดูแลคุณมาตลอดก็คือ คุณเป็นคนที่ magician เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ยอมเขา แล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรติเขามากๆ ถึงแม้บางครั้งเขาจะไม่ได้ทำตัวน่ารักกับคุณเลยอะ อาจจะมีคำพูดที่มันไม่ดีแล้วทำให้คุณเสียใจบ้าง ไม่บ้างอะก็เยอะ <laughs> ก็เยอะอะ แต่คุณก็ให้โอกาสหรือให้อภัยคนคนนี้เสมอนะ ดีจังเลยเนาะ ความรักของคุณและเขาอ่ะค่อนข้างดีนะ ถ้าอาจารย์มองจากในมุมตรงนี้นะ ค่อนข้างดี ค่อนข้างมี passion หรือ วาดฝันหรือมองหาอนาคตไปด้วยกันได้ Magician ก็คือตัวคุณ คุณเป็นคนเก่ง เขาชอบคนเก่ง คนฉลาด ไม่งี่เง่า <coughs> ไม่เอาแต่ใจนะคะ ระวังเป็นหวัดนะคะทุกคน <laughs> ไม่เอาแต่ใจค่ะ ไม่งี่เง่า ไม่เหมือนแบบ Magician อะ Infinity เยอะ มีเล่ห์เหลี่ยม มีเล่ห์กล เจ้าเล่ห์เธออะ <laughs> ทำให้เขาเรียนรู้ถึงความรัก บางมุมของคุณที่มัน บางมุมของคุณที่มันเป็นมุมที่มันอ่อนโยนและอ่อนไหวอะ มันจะเหมือนแบบเขาก็ เอ้ย อาจจะไม่เคยได้รับมุมมุมนี้จากใครก็ได้ แต่คุณสามารถทำให้เขาฮิวพยุงใจใจฟูขึ้นมา นะคะ เป็นคนที่ อดทนและอึดมากเลยอะ อาจจะมีแบบคุณอาจจะมีแบบงอนๆเขาหรือไม่ชอบพฤติกรรมของเขาเลยว่าแบบเฮ้ยมันตรงจังอะไรเงี้ย แต่จริงๆคุณใช้เหตุผลในการค้นใจเขาหรือซื้อใจเขาหรือดูใจเขา คุณมองว่าเออเขาทำงานเยอะเนาะ เขาเป็นคนที่ไม่ได้เหมือนกับเราอะไรเงี้ย Magician ก็คือเขาอาจจะเจอผู้คนมากมายเราอาจจะเจอสังคมแบบนี้เขาสังคมแบบนั้น คือเอาง่ายๆคุณเรียนรู้พฤติกรรมความเป็นอยู่ของเขาอะ นี่แหละคือสิ่งที่เขาสังเกตมาตลอด นะคะ สิ่งที่เขาสังเกตและสิ่งที่เขาแบบเฮ้ย ถึงแม้เขาจะทำอะไร The Fool ไปบ้างหรืออิสระ ก็บอกว่าเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะไง เขาก็จะอยากทำอะไรก็ทำของเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยอมอะเพราะความรักของเขาของคุณที่มีให้เขาอะคุณแสดงออก คุณให้เขาก่อนไง คุณเหมือนเสิร์ฟความรักไปให้เขา The Fool ก็คืออิสระ ไม่ใช่หรอกคุณก็ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ หนูก็อิสระเหมือนกัน ผมก็อิสระเหมือนกัน เออ มันเหมือนกัน คล้ายๆกัน The Sun ก็คือแสงอาทิตย์ในตัวคุณ เปล่งรัศมี เปล่งประกายอ่ะ ไปให้เขาอ่ะ เขารู้ถึงความดีของคุณอ่ะ ถึงแม้เขาจะทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบไม่สนใจคุณบ้างในช่วงนี้ สนใจคุณน้อยลง แต่คุณก็รออยู่ในพื้นที่ safe zone ของคุณ บางคู่นะ เอาจริงๆ ไม่ได้ชัดเจน แต่คุณก็เลือกที่จะรอเขา เขาก็กำลังที่จะเปิดใจรักคุณ เขารักคนยากนะ เขาคัดคนนะ ยิ่งบ้านเนียบ ยิ่งแบบ คนที่ มีฐานะนิดนึงเนี่ย คุณไปคบคนที่มีฐานะหรือคนที่แบบเรียนเก่งเนี่ย บ้านจะเนียบ โดยเฉพาะแม่เขาจะเนียบมาก คัดคนเลือกคนให้ลูกเขา ไม่แปลกค่ะ เพราะว่า มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็มี มีแค่นั้นนะเนาะ เนี่ย คุณ คุณ คุณสามารถเข้าไปอยู่ใน ในหัวใจเขาได้เก่งมากเลย คุณเป็นคนเก่งจริงๆนะ number one หรือเป็นคนที่เหมือนแบบ อดทนสามารถไปอยู่ใน ใน ในใจของคนคนนี้ได้เนี่ย เอาง่ายๆนะคะ ไม่ธรรมดานะ นี่ไง Queen of Swords ก็คือเป็นคนที่เขาคิดแล้วล่ะว่าคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่อยู่ใน ใน safe zone ความรู้สึก หรือคนที่จะต้องสร้างอนาคตไปกับเขา ว้าว ดีใจด้วยค่ะ Random นี้เป็น Random ที่ได้รับพลังงานดีจังเลยเนาะ คนที่กำลังทะเลาะกัน เขาจะกลับมาง้อคุณ เขาจะกลับมาดีกับคุณ คนเก่า คนใหม่ โสด คุณโสดจะเจอคนแดนไกล ต่างชาติที่กำลังคุยอยู่ นะคะ ตัวคุณมีพลังงานออร่าความรัก คุณก็ไม่ได้แบบว่าชอบหรือรักเขาน้อยกว่า ที่เขารักคุณนี่ไง เขารักคุณ คุณรักเขาพลังงานที่มันตรงกัน อะไรที่มันคลิกกัน อะไรที่มันเหมือนกัน คนเขาจะจัดสรร จักรวาลจะจัดสรร ความรัก ความหวังดี มา ความที่มันเป็นเหมือนแบบ สิ่งที่มันคล้ายๆกันมาเจอกัน ทำให้การพัฒนาในใจของคุณและเขาเพิ่มขึ้นมากขึ้น ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆ ความที่มันลงตัวน่ะ มันจะ มันจะพร้อมไปค่ะ อันนี้คือความรักของคุณและเขานะ นะคะ ความรักของคุณและเขา คุณได้ผ่านช่วงเวลาที่มันแบบแสนจะเหน็ดเหนื่อยมากันทั้งคู่แล้วแหละ มันถึงเวลาแล้วอะที่ความรักของคุณจะบีผลิบาน มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะบอกรักคุณ มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะให้คุณเหมือนที่คุณให้เขา นะคะ อาจารย์หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ จะได้รับพลังงานความรักดีๆจากเขาคนนั้น นะคะ Random นี่เป็นของคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดู อย่างไรก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ ขอให้ความรักคุณประสบความสำเร็จ ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆ ตรงนี้กลับไป มีกิจการ มีการมีงาน มีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ความรักดีๆ โดดเด่น วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ยิ้มนะคะ ดู Random แล้วต้องยิ้มมานั่งเครียดไม่ได้นะ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน โชคดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ มาดูกันใหม่ว่าอาจารย์จะถามหัวข้ออะไร บ๊ายบายค่ะทุกคน